สวัสดีด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับจะมา จัดสเปค15,000นะครับ15,000ของน้องไตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวตามคำที่ขอนะครับผม ก็ ผมคงแนะนำแค่ Intel เท่านั้นนะครับ ถึงจะคุ้มค่านะครับผม Intel i3 นะครับผม เป็น i3 6100 นะครับ จากสเปคที่ผมเคยจัดมาก่อนนะครับผม ต่อไปเมนบอร์ดเป็นของ ASUS นะครับ ASUS เป็น M2 แล้วกัน เผื่ออนาคตจะได้ใช้ M2 นะครับ ต่อไปการ์ดจอครับผมเป็น ซีรีส์พันเลยนะครับผม พัน ราคาที่ถูกที่สุดครับผมก็เป็นอะไรเดีย เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ Inno 3D นะครับ เป็น 2 พัดลมนะครับ ก็จะแรงกว่าอันนี้ แต่อันนี้ก็จะรับประกันมากกว่าจะเลือก Inno หรือว่า Zotac ก็ได้นะครับ เรื่องของคุณนะครับผม ต่อไปเป็นแรมนะครับผมเป็น DDR4 กันหมดแล้วครับ สมัยนี้ ก็เลือกที่8 จิกนะครับ เป็น Dual Core นะครับ เลือกไปที่ G Killer นะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของ Hard Disk นะครับผม ก็นี่ครับ Hard Disk เป็น WD Blue นะครับ เป็น1เทราไบต์ ต่อไปเป็น Power Supply นะครับผม แนะนำก็ดีๆหน่อยก็คืออาจจะเป็น Seasonic หรือว่า อาจจะเป็น Seasonic นะครับ หรือไม่ก็ Cooler Master ก็เอาเป็นราคาถูกๆเนาะ ลองดูเป็นโมดูล ราคาก็เอาคงเอาเป็น Antec นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันดีๆหน่อยนะผม นะครับ เคสก็อะไรก็ได้นะครับผม นี่แหละน้อง สเปค15,000นะครับ ที่ เล่นเกมได้ สุดยอดมาก แล้วผมก็ทำซ้ำไป เกือบ1คลิป แต่ไอคลิปอันที่แล้วเป็น i3 ที่ เป็น full system มาก เป็นแบบ1050 Ti นะครับ เป็นตัวที่ ฉกาจมาก ครับอย่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะมีแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับ การจัดสเปคของผม ก็ ถ้า ใครต้องการที่จะอยากรู้ว่าผมจัดสเปคไปแล้วมันดีหรือเปล่า ก็ลองไปพิมพ์ดูนะครับว่าเป็น พิมพ์ใน YouTube นะครับ i3 บวก GTX 1050 สมมติอันนี้นะ ก็เปิดไปดูนะครับ เป็น ปึ๊บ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 มันจะมี frame rate ขึ้นข้างๆนะครับ ก็ ไปดูได้นะผม ก็เอาเป็นว่าสเปคแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการ cast เกม หรือว่าเล่นเกมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกันแค่นี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม